ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นสวนกฤษณานะครับติด ถนนคอนกรีตเลยนะครับไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยอยู่ในชุมชนนะครับ นี่เลยนะครับคือ ที่ดินตั้งอยู่บ้านวังตะเคียนนะครับตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอยู่ในชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย นะครับ ห่างถนน 2006 นะครับห่างโรงพักวังตะเคียนเพียงแค่1 กิโลเท่านั้น นะครับที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างจะสวยเลย นะครับราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมากนะครับในโซนนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นชาวบ้านนะครับซื้อจาก บริษัทมานะครับเป็นที่ของชาวบ้านนะครับ หลักเขตที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายนะครับก็คือนี่เลยนะครับ ตั้งแต่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับหัวมุมตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับขอบเขต มีรั้วลวดหนามนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้นี่เลยนะครับตั้งแต่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ยาวเข้าไปด้านในนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ในชุมชนนะครับเนี่ย มีเพื่อนบ้านแล้วก็ตรงข้ามกับ ตรงนี้นะครับตรงข้ามกัน มีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวตามถนนไป นะครับหน้ากว้าง ติดถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ที่ประมาณ นะครับประมาณสัก90 เมตร นะครับประมาณ90 เมตรแล้วก็เป็นสวนไม้หอมนะครับไม้กฤษณาอย่างนี้เลยนะครับเขาเรียกไม้หอมนะครับ แล้วก็มีต้นยางพารานะครับมีต้นยางพาราด้วย นะครับ เป็นที่ของชาวบ้านนะครับเป็นที่ของชาวบ้าน ต้องการที่จะขายนะครับตรงนี้ เนื้อที่นะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดรวมโฉนด2ใบนะครับรวมแล้วได้46 ไร่ 1 งานนะครับ รวมแล้วได้46 ไร่ 1 งานนะครับ ติดถนนคอนกรีต หน้ากว้าง ประมาณ90 เมตรนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพาเดินชมพื้นที่นะครับขออนุญาตวางนิดนึง นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับโฉนด2ใบนะครับ นี่เลยนะครับประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้บัตรยืนอยู่หัวมุมตรงนี้นะครับ หัวมุมตรงนี้แล้วก็หน้ากว้างแต่ตรงที่บัตรยืนตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้ประมาณ90 เมตร นะครับโฉนดจะระบุทางนะครับด้านนี้ก็จะมีทางมาชนแปลงนะครับก็คือจะระบุ เนี่ยนะครับด้านนี้จะมีทางมาชนแปลงนะครับ แล้วด้านนี้ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ90 เมตร นะครับเป็นโฉนด2ใบนะครับเป็นโฉนดคุดแดง2ใบ นี่เลยนะครับ นี่นะครับด้านนี้ก็จะมีทางมาชน นะครับ ตรงนี้นะครับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับเปิดราคามานะครับ155,000นะครับ ราคารอบข้างมีแต่ไร่ละ 2-3 แสนนะครับตรงนี้ถ้ายิ่งติดถนน 2,600นะครับราคาก็ยิ่งแพงนะครับ ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยนะครับราคานี้ยังลดหย่อนได้อีกเยอะเลย นะครับ46 ไร่1งานนะครับราคา ต่อรองได้นะครับลดหย่อนต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับเป็นสวนไม้หอม ติดถนนคอนกรีตถนนคอนกรีตเส้นนี้ก็กว้างเลยนะครับ กว้างนะครับรถวิ่งสวนกันได้สบายนะครับตรงนี้46 ไร่1งานนะครับ ราคาเปิดไว้อยู่155,000 บาท ราคานี้รวมโอนทั้งหมดนะครับยังต่อรองลดหย่อนกับเจ้าของได้โดยตรง นี่นะครับแปลงนี้เลย นี่นะครับแปลงนี้ นี่นะครับคุณพี่เจ้าของนะครับคุณพี่เจ้าของนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็ ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับมาซื้อ นะครับซื้อไว้ นะครับซื้อไว้ก็ น่าจะเข้า3 ปีแล้วนะครับ ออกไปด้านนี้นะครับจะออกไป ถนน 2006 นะครับ จากตรงนี้ออกไปถนน 2006 ไป โรงพักวังตะเคียนนะครับแล้วก็ไปตลาด วังตะเคียนนะครับเพียงแค่1 กิโลเท่านั้น มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางนะครับน้ำประปาไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับขอบเขตด้านนี้มาถึงตรงนี้ นี่นะครับก็จะมาถึงตรงขอบแนวรั้วตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะตัดตรงไปนู่นนะครับ ไปหาแปลงสวนยางด้านในนะครับแล้วด้านในก็ใช่ ทั้งหมดเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับวัดคร่าวๆประมาณ90 เมตร นะครับประมาณ90 เมตร ภายในแปลงก็ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับตอนนี้ ทางคุณพี่เจ้าของ ก็ไม่ได้มาทำอะไรนะครับก็ เอารถไถมาดัน นะครับมาดันอย่างเงี้ยนะครับ ภายในแปลงไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับเป็นที่โคกเสมอ ปลูกไม้หอมนะครับ ติดถนนคอนกรีต นี่นะครับแล้วก็มีต้นยาง อยู่ริมแปลงเนี่ยนะครับก็ ประมาณ 70-80 ต้น นะครับมีไฟฟ้า เรียบร้อยนะครับมีขอบเขตรั้วลวดหนามรอบหมดเลยทั้งแปลงเลยนะครับ46 ไร่นะครับ ราคานี่นะครับราคา 155,000เนี่ยนะครับที่ทาง คุณพี่เจ้าของแจ้งไว้นะครับราคานี้ ยังเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของรีบขายนะครับตอนนี้ นะครับเป็นสวนไม้หอมประมาณนี้เลยนะครับ ตั้งอยู่บ้านวังตะเคียนตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเนี่ย นะครับคุณท่านใดที่ต้องการซื้อที่เก็บนะครับส่วนราคานั้นมาต่อรองกับ คุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับเข้าไปแล้วก็จะ ที่มองเห็นเป็นสวนยางด้านหน้า นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ46ไร่ นะครับก็ลองคุณท่านใดที่สนใจก็ลองมาต่อดูนะครับที่ติดถนน อยู่ในชุมชนนะครับใกล้ตลาดวังตะเคียน นะครับแล้วก็ เป็นที่โคกสวยอย่างนี้นะครับเหมาะสำหรับทำ ปลูกบ้านอยู่อาศัยทำเป็นบ้านสวน นะครับ หัวมุมด้านนู้นนะครับก็จะมีแท้งประปา ด้วยนะครับแล้วก็ ด้านในแปลงก็จะมี บ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับแต่บัตรไม่ได้เข้าไปดูนะครับตรงนั้น นะครับไม่รู้ว่าสภาพบ้านเป็นยังไงนะครับ ไม้นี่ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับแต่เราไม่ต้องการเก็บไว้เราก็โละทิ้งไป นะครับทำเป็นที่โล่งๆได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับราคาก็ ลองมาต่อดูนะครับ130,000 140,000อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของต้องการที่จะขายนะครับก็ ราคายังลดหย่อนกันได้นะครับ แต่ราคาที่เปิดไว้ 155,000นะครับทางคุณพี่เจ้าของแจ้งมาแบบนี้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอน นะครับไม่ได้ติดจำนองที่ไหนนะครับโฉนดพร้อมโอนเลย นะครับก็จะมีต้นไม้ หลายต้นนะครับที่อยู่ในแปลงแล้วก็มีต้นยางพารานะครับตรงนี้เรารถไถมาไถให้เตียนเนี่ยก็จะดูสวยเลย นะครับ หัวมุมด้านโน้นก็จะติดเพื่อนบ้านนะครับที่มองเห็น นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านจะติดเพื่อนบ้านรอบเลย นะครับใกล้โรงพักวังตะเคียนด้วยนะครับห่างโรงพักแค่กิโลเดียวเองนะครับแล้วก็ห่างตลาด แค่กิโลเดียวนะครับระหว่างทางเข้ามาก็มีชุมชน มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย ห่างถนน 2006 นะครับ1กิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต150กิโลเท่านั้น นะครับวิ่งจากรังสิตมา นครนายกนะครับแล้วก็ตัดเข้าปราจีนบุรีมาที่อำเภอกบินบุรีนะครับ ที่ดินตั้งอยู่อำเภอกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีอยู่ตำบลวังตะเคียนนะครับ150กิโลเท่านั้นถ้ามาโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็ ระยะทางนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิระยะทาง อยู่ที่137กิโลเท่านั้น นะครับสนามบินสุวรรณภูมิ137กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากหาดบางแสนชลบุรี นะครับระยะทาง145กิโลเท่านั้น นะครับ145กิโลแล้วก็เปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับฉะเชิงเทรานะครับ ระยะทาง98กิโลเท่านั้นเองนะครับ ห่างถนน359นะครับถนนที่ตัดจาก เขาหินซ้อนนะครับ ไปสระแก้วอรัญนะครับจากตรงนี้ออกไป ระยะทาง 8-9 กิโลเท่านั้น แล้วก็ห่างถนน33ถนนสุวรรณสอน นะครับระยะทาง18กิโล นะครับ ตรงข้ามกันไปตรงนี้นะครับก็ แต่ก่อนนี้นะครับจะเป็นฟาร์มไก่นะครับแต่ตอนนี้ นะครับ เป็นชุมชนใหญ่เขาก็เลย ยกเลิกนะครับก็เลยทุบทิ้งหมดแล้วนะครับก็เป็นฟาร์มร้างนะครับตอนนี้ นะครับตรงข้ามกันไปเนี่ยนะครับก็จะเป็น ฟาร์มที่เขาทุบทิ้งนะครับที่เขาไม่ให้ สร้างนะครับเพราะว่าชุมชน มีเพื่อนบ้านตลอด นะครับทั้งตะวันออกแล้วก็ตะวันตก นี่นะครับตรงข้ามกันก็จะเป็นเล้าไก่ ที่ว่าเขายกเลิกนะครับก็คือล้างไปแล้วนะครับมี2เล้านะครับก็คือยกเลิก นะครับตอนนี้ก็ไม่มี ไก่นะครับไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนเพราะว่ามีเพื่อนบ้าน เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วด้านตะวันตก นะครับเนี่ยนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับอย่างนี้เขาไม่ให้ทำนะครับเขาก็เลยยกเลิก นะครับ คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับ ต้องการหาที่ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือต้องการซื้อที่เก็บไว้ นะครับก็สนใจก็โทร061นะครับ321 5668 061นะครับ321 5668นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มารับชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับ46ไร่1งานนะครับ ขายไร่ละ 155,000 บาทราคานี้ต่อรอง ได้กับเจ้าของโดยตรงนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดิน46ไร่นะครับอยู่บ้านวังตะเคียนตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ